กฐินใหญ่เราไปมาแล้ว แต่วันนี้เราจะมาทำ
จุลกฐิน
จุลกฐินพวกเราได้
บุญเยอะเลย
จุลกฐิน
แปลกจังเลย
ทำกันที่
ต้นบุญธรรมสถาน
จังหวัด
ชลบุรี
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
รุทธาปะคังคานาราชาเทวิโย อายัมมะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมมะทันตาณโอกาสวันนี้เราท่านทั้งหลาย ได้น้อมและโปรดสัตว์นรกวันนี้เราทุกคนทุกท่านได้มาร่วมบุญใหญ่ ได้มาทำประกอบที่รักษาภูดอยสถานที่นี้ได้รับ อนุโมทนา
ธูปอยู่ที่เจ้าหน้าที่ด้านบนแล้วนะครับเชิญทุกท่านลุกได้เลยครับเชิญ คณะนะครับ ของที่เราได้นอบน้อมถวายบูชาในวันนี้ญาติโยมทุกท่านด้วยนะครับท่านที่ร่วมได้มีธูปแล้วได้อธิษฐานเดี๋ยวท่านได้นำมานะครับท่านไหน จะติดยอดบายศรีเพื่อเป็นยอดบุญยอดบารมีแบงค์ร้อยแบงค์500แบงค์พันเพื่อเป็นอธิษฐานบารมีในการร่วมบุญร่วมบารมีบริเวณหมายเลขของท่าน ก่อนที่เราจะพร้อมใจกันในการเข้าสู่สวนฝ้ายเพื่อเก็บดอกฝ้ายนะครับเพื่อเก็บดอกฝ้ายพร้อมกันนะครับ ถ้าเรียบร้อยเชิญทุกท่านไปที่ลานด้านหน้านะครับที่ท่านได้รับที่ท่านได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในส่วนของต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราจะได้ร่วมกัน ท่านไม่ต้องจุดก็ได้นะครับธูปนะครับท่านปักลงไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องจุดก็ได้นะครับ
จุลกฐินนะครับ เป็นอะไรที่มีน้อยลงน้อยลงเพราะมันเป็นกฐินที่ค่อนข้างจะยาก ในการที่จะเอาดอกฝ้ายมาถักทอ แต่ที่ สำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับที่ชลบุรีของเราเนี่ยยังสืบสาน สิ่งนี้ไว้ เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นเรื่องที่ผู้คนก็ให้ความสนใจพุทธศาสนิกชนนะครับก็มาร่วมงานวันนี้กันอย่างคับคั่งนะ หนึ่งในนั้นก็คือ พี่นะฮะ
พี่ค่ะจากสภากาชาดค่ะชมรมผู้สูงวัยสุขภาพดีจุฬากาชาดค่ะ
อ๋อ ครับครับมาทุกปี
โอ้ย3 ปีปีนี้ที่4มาปีนี้ปีที่4น้องพี่เขาปีที่10แต่นี่ปีที่4ค่ะ ค่ะ
รู้สึกไงครับที่มา ร่วมบุญอย่างนี้ครับ
มีความสุขนะคะแล้วก็ ถ้าคนไม่มีบารมีอย่างนี้นะคะจะไม่มีการที่ทำสถานที่นี้แบบนี้มากเลยเพราะว่าทุกอย่างความพร้อมนะคะแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะแล้วก็กิจกรรมดีๆที่ทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีความสุขค่ะและที่สุดอะไรรู้ป่ะคะอาหารอร่อยมาก
ทุกอย่างสำคัญก็คือวันนี้พี่เอาโรงทานมาด้วยนะ
ใช่ค่ะค่ะแต่เดี๋ยวต้องแอบไปชิมโรงทานพี่แล้วต้องถ่ายโรงทานพี่หน่อยนะคะ
เรียนถามดรนะฮะว่าจุลกฐิน มันมีความหมายลึกซึ้งอย่างไรครับท่านครับ
เรื่องของการทำจุลกฐินนะคะก็จะต่างจากกฐินทั่วๆไปนะคะที่เห็นได้ชัดก็คือจุลกฐินเจ้าภาพต้องมีเป็นหมู่คณะนะคะแล้วก็ของต้นบุญธรรมสถานนี่เราทำแบบครบวงจรเราเพาะเมล็ดฝ้ายนะคะวันมาฆบูชาแล้วก็ย้ายปลูกลงดินวันวิสาขบูชานะคะแล้วก็ ฟูมฟักมาตลอดจนถึงช่วงเวลาของวันที่เรานัดหมายกันอย่างปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่2และอาทิตย์ที่3พฤศจิกายน 2567 นะคะแล้วก็เรา ต้องการที่จะสืบสานพุทธประเพณีบุญจุลกฐินเอาไว้นะคะจะมีอีกหลายท่านที่อาจจะเคยได้ยินแล้วก็หลายท่านอาจจะเคยได้มาร่วมงานนะคะก็จะเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้อนุรักษ์ พุทธประเพณีบุญอันนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ปีนี้เราทำต่อเนื่องมาเป็นปีที่10แล้วหรือ1ทศวรรษแล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านที่เป็นพุทธศาสนิกชนหน้าที่อย่างหนึ่งของพวกเราก็คือต้องสืบสานนะคะ พุทธประเพณีบุญเอาไว้นะคะที่เราจะอนุรักษ์ได้ก็ต่อเมื่อเรามีส่วนในกิจกรรมนั้นๆด้วยนะคะปัจจุบันนี้จะหาที่ที่มีทำจุลกฐินเนี่ยไม่ง่ายนักก็จะมีอยู่ที่ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางบ้างนะคะภาคตะวันออกก็จะเห็นอยู่ที่อุบลอุดรอย่างนี้นะคะแล้วทีนี้เราอยู่ในโซนภาคกลางอยู่แค่ชลบุรีนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านก็เราก็คงจะทำต่อไปเรื่อยๆเพื่อต้องการสืบสานเรื่องนี้อย่างแท้จริงและถามว่าจะนานเท่าไหร่ก็คงต้องตอบว่าคงตามแล้วแต่วาสนาจะส่งถึงค่ะ
ก็ดีครับพวกเรามีดีใจที่มีส่วนร่วมนะฮะแม้การจัดแต่ละครั้งนี่ โอ้เกี่ยวพันคนหลายหลายกลุ่ม แม้แต่ค่าใช้จ่ายเยอะแต่เราคิดว่าเป็นการลงทุนให้การศึกษา นะฮะกับประชาชนโดยคนรุ่นหลัง ให้เข้าใจศาสนาพุทธมากขึ้น นะฮะแล้วตรงนี้เราคิดว่าคุ้มกับการที่เรา เสียค่าใช้จ่ายในการทำพวกนี้นะครับเพื่อประโยชน์สืบสานพระพุทธศาสนา ก็มีภรรยาผมนะฮะดร.กมลพรนี่แกศรัทธา แรงกล้ามาก <laughs>
สถานนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับนะฮะซื้อมาตั้งปี 30
อ๋อเทียบเท่าวัดเนี่ยเราถึงได้จัดกฐินได้
ไม่ต้อง
พี่อธิบายได้ไหมคะตรงนี้นะคะก็คือว่า
อ้าวเดี๋ยวครับ
เมื่อแรกสุดนะคะกฐินจุลกฐินแรกของอาจารย์ติ๋วเองเนี่ยนะคะเริ่มเมื่อ 11 ปีที่แล้วนะคะได้ไปทำที่วัดเวรุการามอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ ในปีนั้นโซเชียลมันไม่แพร่หลายโทรศัพท์มือถือไม่มีก็ได้แต่โทรไปเล่าให้กับ กัลยาณมิตรของสายต้นบุญฟังหลายคนก็บอกว่าเราอยู่แค่ชลบุรีกันอาจารย์ติ๋วอยู่กรุงเทพก็จริงทำไมไม่จัดตรงนี้เขาก็ไม่เคยรู้เคยเห็นเหมือนกันนะคะตอนนั้นบอกตรงๆเลยว่าไม่แน่ใจว่าเราเป็นสถานปฏิบัติธรรมเราจะทำได้หรือเปล่าจึงได้นำความนี้ไปปรึกษาพระพรหมวชิรญาณในขณะนั้นท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดยานนาวาค่ะปัจจุบันท่านคือสมเด็จพระมหาธีราจารย์อยู่วัดโพนะคะก็หลวงพ่อเมตตาบอกว่าทำได้ก็ให้หาพระมาจำพรรษาอันนี้เขาเรียกว่าสำนักสงฆ์ชั่วคราวไม่ขัดอะไรเลยทำได้นั่นแหละค่ะเป็นเรื่องเป็นต้นเรื่องที่ทำให้เรา ได้มีโอกาสมีสืบสานเรื่องของจุลกฐินแต่ท่านทราบไหมคะจุลกฐินเนี่ยในฐานะที่เราเป็นสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะมีความยากกว่าวัดตรงที่ว่าอย่างอื่นนะคะเราสามารถที่จะช่วยกันได้หมดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ยากที่สุดคือทำอย่างไรจึงจะหาพระมาจำพรรษาให้ได้ครบ5รูป เนี่ยค่ะยากที่สุดเพราะปัจจุบันคงทราบแล้วนะคะหลายวัดเนี่ย พระเพียงแค่บางวัดมีพระเพียงแค่รูปเดียวหรือ2รูปแต่นี่เราจะต้องหาให้ได้ถึง5รูปและต้องเป็น5รูปที่สามารถจะ อยู่ครองพรรษาด้วยกันจนจบ ทั้งพรรษานั้นไม่ใช่ง่ายเลยค่ะบางครั้งเนี่ยเราถึงขนาดที่ว่าพอเราได้มา4รูปละขาดอีกรูปหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าได้ยินว่ามีพระมีใครต้องการบวชเราจะเดินทางไปเลยนะคะไปบวชให้เลยนะคะอย่างที่เชียงใหม่ก็ไปมาแล้วหลายครั้งเลยค่ะก็คือว่าอยากจะเรียนว่าถ้าท่านสนใจนะคะจะร่วมกันสืบสานพุทธประเพณีบุญจุลกฐินค่ะก็ขอยินดีนะคะที่จะให้คำแนะนำแต่ความรู้อาจารย์ติ๋วก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะก็คืออยากจะให้มาช่วยกันร่วมสืบสานเรื่องนี้นะคะเราเป็นชาวพุทธแล้วถ้าท่านได้ศึกษาตรงนี้นะคะอย่างอาจารย์ติ๋วได้ทราบว่าในครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ทรงริเริ่มพุทธประเพณีบุญจุลกฐินไว้ในคราวนั้นเช้าๆเนี่ยท่านจะแผ่ขายพยานว่าวันนี้จะโปรดใครบ้างในครั้งนั้นก็ได้โปรดพระอนุรุทธซึ่งจีวรเก่าเกือบใช้การไม่ได้นะคะและพระพุทธองค์ได้ทรงช่วยสนเข็มด้วยในงานวันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นได้อ่านมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันกินใจมากเลยว่าในฐานะที่เราก็เป็นชาวพุทธนะคะแล้วก็มีศรัทธายึดมั่นในบวรพระพุทธศาสนาจึงอยากจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นเราเป็นส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะอยากจะมีโอกาสสืบสานเรื่องนี้ต่อไปละค่ะ
ดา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  ดีใจได้ทำบุญโอ้โอ้แม่คุณละทำบุญที่นี่ จุลกฐินนานๆทำทีแต่บุญมากมีนะพี่น้องเราสนุกจริงเอ้าที่ชลบุรี ตำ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  แล้วก็เดี๋ยวจะมีบางท่านนะครับ ทานดอกฝ้ายให้เลย พี่ใช่ไหมครับ
พี่ร้องเพลงเก่ง เป็นเพลงของมีเปล่าเนี่ย
ฮะ
เอาไว้เดาเอง
เดาเองจำไม่ได้แล้ว
ไปร่วมบุญกันค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง